นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับนักเรียน นักเรียนครับ เมื่อนักเรียนตื่นนอนมาเนี่ยนักเรียนลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ยในชีวิตประจำวันของนักเรียนเนี่ยนักเรียนที่ว่านักเรียนจะต้องเจอผลิตภัณฑ์วัสดุที่ทำจากพลาสติกอะไรบ้าง นักเรียนพอนึกออกไหมครับ พอนึกออกไหมครับ ใครอยากตอบครับยกมือ ดูก่อนแล้วกันครับ
กระป๋องแป้งค่ะ พัดลมค่ะ หวีค่ะ
นักเรียนมีใครอีกไหมครับ
ผมครับ เคสโทรศัพท์ครับ
ที่พูดไปเมื่อกี้นี้นะคะ นักเรียนรู้ไหมว่าพลาสติกมีโทษและประโยชน์อย่างไร
ผมครับ ผมจะตอบครับ
ว่าไงลูก
ยืดหยุ่นครับ
และเราล่ะ
น้ำหนักเบาครับ
และโทษของพลาสติกล่ะ
หนูค่ะ
ว่าไง
ทำให้โลกร้อนจากการเผาขยะค่ะ
ทำให้โลกร้อนจากการเผาขยะ แล้วมีใครอีกไหมคะ
ผมครับ
ว่ายังไง
อ๋อมีเศษขยะพลาสติก อุดตันทำให้โลกน้ำท่วมได้
ใช่เศษขยะพลาสติกทำให้ท่อระบายน้ำทำไมคะอุดตันนะคะก็เป็นเหตุทำให้เกิดน้ำท่วมได้ นักเรียนทราบมาแล้วว่า พลาสติกมีโทษและประโยชน์อย่างไรทีนี้ครูอยากจะถามนักเรียนต่อไปว่าถ้าโลกนี้ไม่มีพลาสติกนักเรียนคิดว่าเราสามารถจะดำรงชีวิตอยู่ได้ไหมคะ ใครว่าได้หรือไม่ได้คะ
ไม่ได้ครับ
ไหนเราที่บอกว่าไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้เพราะว่า
ถุงพลาสติกเนี่ยมันถ้าเราไม่มีเนี่ยเราจะอยู่ยากครับครูเพราะถุงพลาสติกเนี่ยมันสามารถใส่ของได้หลายอย่างครับ
อ๋อ
นักเรียนครับเดี๋ยวเราจะลงไปทำกิจกรรมข้างล่างกันนะครับเพื่อให้นักเรียนมองภาพและเห็นภาพผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับพลาสติกได้มากขึ้นนะครับพร้อมแล้วไปเลย
ครูแบ่งกลุ่มนักเรียน กลุ่มละ 4-5 คน ตามความสามารถ อ่อน ปานกลาง และเก่ง ครูแจกใบกิจกรรม เรื่องพอลิเมอร์ โดยให้นักเรียนแต่ละกลุ่มสืบค้นข้อมูล ยกตัวอย่าง ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากพลาสติก ประโยชน์และสมบัติของพอลิเมอร์ ตามในใบกิจกรรม
I had these lucid
Is it cool that I said all that? But I need to tell you something.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับชนิดของพอลิเมอร์ต่างๆนะคะ จะเป็นไงไปรับฟังกันเลยค่ะ
สายยาง ชนิดของพอลิเมอร์ PE คุณสมบัติ ป้องกันไม่ให้ไอน้ำไหลผ่าน แต่ยอมให้อากาศผ่านได้เล็กน้อย มีความเหนียวและทนต่อสารเคมีค่ะ
ชนิดพลาสติกคือขวดนมเด็ก และชนิดพอลิเมอร์คือ PC คุณสมบัติ เหนียวใสทนความร้อนทนแรงกระแทกและไม่ชื้นง่าย
ขวดน้ำอัดลม ชนิดของพอลิเมอร์คือ PET คุณสมบัติคือแข็งและคงรูป ง่ายต่อการย้อมสี ทนต่อความชื้น เหนียว และทนต่อการขัดถู
ชนิดของพลาสติกเคสโทรศัพท์ ชนิดของพอลิเมอร์ PVC คุณสมบัติคือแข็งเหนียวและคงรูป ไม่ทนต่อความร้อนและแสงแดด ทนต่อความชื้น ทนต่อสารเคมี และทนต่อการขัดถูค่ะ
ชนิดของถุงพลาสติกก็คือถุงร้อน ชนิดของพอลิเมอร์ก็คือ HDPE คุณสมบัติของมันก็คือ สามารถรองรับน้ำหนักสินค้าที่อยู่ด้านในได้ ทนความร้อนได้ 100 องศา และทนความเย็นได้ 0 องศา และเนื้อแข็งแข็งแรง
จะพาเธอข้ามไป Follow me Follow me มาเขียนแผนที่ด้วยหัวใจ Follow me Follow me จะพาเธอหนีไปไหนก็ไป Follow me Follow me กันทุกนาทีให้มั่นใจ Follow me Follow
We the best music.
I like me better when I'm with you. I like me better when I'm with you.
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that it's delicate.
I just had to let you know.
I gotta convince myself.